ในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ดร.ยุทธนา ศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เดินทางเป็นประธานในการฝึกอบรมกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มอาชีพต่างๆ ที่บริเวณอำเภอโพนพิสัย และช่วงบ่ายครับเดินทางไปที่บริเวณเหนือสุดที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ดร.ยุทธนา ศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายและคณะ พร้อมทั้งได้รับเกียรติจากเจ้าเมืองสังทอง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และนายสมควรใจซื่อ นายอำเภอสังคม ได้เดินทางเป็นประธานและร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ เทศบาลตำบลสังคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ปีนี้ครับประเพณีบุญบั้งไฟจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่น จารีตประเพณี ศิลปวัฒนธรรม และเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในเขตเทศบาล โดยให้แต่ละชุมชนนั้นได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ครั้งนี้ครับเทศบาลตำบลสังคมได้จัดประเพณีบุญบั้งไฟขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ประกอบด้วย หก ขบวนด้วยกัน พร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ได้ให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เช่นกันครับ นอกจากจะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีแล้ว ยังถือเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน และองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย โดยการนำของดร.ยุทธนา ศรีตบุตร รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ และพร้อมทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมืออาชีพต่อไป